ตอนนี้เราอยู่ในเกม เบสบอลและเปิดมาเราอยู่ในต้น บอส หาชื่อบอส คาเฟ่จะมาฟาร์มไอ้นี่กันยาวๆไอ้ไข่ควรที่มันได้จากบอสอย่างเนี้ย ไอ้สีฟ้าๆหนึ่งตัวใช้กิน ไม่ใช่เพชรนะ อาจจะเปลี่ยน skin ตัวละครไปนิดนึง แต่ก็บอกเลยว่าเล่นเซียนขึ้นเยอะ มันชินแล้ว ไม่ใช่มันชินแล้ว ไม่ใช่ใช่ โอ้ย บทสีแดง แต่ครั้งนี้มาโซโล่เดี่ยว รู้ทีรับมือนี่ แต่โซโล่เดี่ยวไม่รู้จะใช้ได้ป่ะนะโอ้ใช้ได้ นี่แหละ เราพลาดได้แค่สอง ปล่อยมิซานสิ โอ้ อะ ไม่ต้องหาคนช่วยวะโซโล่เดี่ยวไม่ไหว ก้าไม่เล่นแบบเปิดบอลไหม ก้า เล่นแบบเปิดบอลไหม มีเพื่อนแบบ นี่โอ้ยคนนี้จะได้นะ มันจะดาบธรรมดามันก็ ดาบธรรมดา มีแต่พวกผู้เล่นใหม่ มันจะมีอยู่บั๊กบั๊กหนึ่งที่แบบมันต้องอันนี้มากมันต้องใช้เกมเยอะ อะไร มาห้าร้อย พ่วงแจก มันจะเรียกว่า สีฟ้าๆนี่น่าจะเป็นไอ้เจ้าไข่ควงไข่ควงใช่ ยังไงก็ตามเราจะลุยกันให้เต็มที่ไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้มีอยู่ในห้าคนเนี่ยนะ เลขครึ่งนึงเป็นดาบปกติด้วย อืมเอ้ยกันละกันละ ไหนสุดาติ มาดิเจ้าบอสกาก เธอจำฉันได้เปล่า แล้วจำฉันได้เปล่า นี่จบไปแล้ว ตัวที่สองตัวที่สอง อืมไม่ใช่ กระโดดปกติไปก็ได้นะ โอเคต่อไป ต่อไปตาตึงชื่อ มาแล้ว มา เกียดหลบเว้ย มาต่อไปตาตึง ไหนไม่ได้ กันละกันละขาดไก่นะ นี่ เอาไปแจง ฉันไม่กลัวกันหรอกนะ โอ้ มาเลย โจมตีหนึ่งสอง เอาสาม หาไปไหนคนหนึ่ง นี่ นี่นี่นี่ที่เราคุณ โอเค คือจุดนี้เลยมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว missile อะ ความรู้ใหม่ถ้าเราถ้าเจอ missile อะปัญหาเราคือ missile คือเราต้องยืนอยู่จุดจุดที่ผมกำลังยืนอยู่ มันจะไม่โดน missile รับรอง แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ละคนเนี่ย เห็นไหมมันไม่โดน missile เลย ไม่ว่าจะปล่อย missile มากี่รอบ ยังไงยังไงมันก็ไม่โดน โอเคมันต้องโฟกัสไปที่ลูกบอล สามมาตั้งหนึ่งพันละจะมาแพ้อะไรตอนนี้หรอ เอ้ยเดี๋ยวคนเดียวเหรอ โจมตีมันนั่นเหรอ เดี๋ยวคนคนเดียวอีกแล้ว ไม่เบื่อกันบ้างไงวะ ฮะ เอออยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้ว อุ้ยกระโดดสูง เย่ อุ้ยเยอะเยอะ ว้าตาย โห ดาบกาก ไม่ค้อนกาก ไหนดูหน้าตาดิ ก็ไม่เท่เท่าของเก่าด้วย เนี่ยเท่กว่า ชอบอันไหนมากกว่ากัน ฮัลโหล เหลือรอดกันมาแค่สามคน เรามาดูกันว่าเราจะรอดไปถึงตรงไหน ตรงไหนนะ นี่นะ นี่ก็ได้ เป็นคนแรกแน่นอนเลยว่ะ นั่นไง ไป เดี๋ยวมีกี่คนสองคนก็นึกว่ามีสาม ลืมไปเฟสแรกมันอันนี้ว่ะ อย่างน้อยมันก็มีแค่สองคนเลยนะ หนึ่งเซียนกับกับอีกไม่หนึ่งเซียน แต่ว่าเราจะได้หนึ่งเซียน นั่น มาดิ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม โอ้เดี๋ยวเผชิญหน้าโอ้ ชิบ แล้ว ชิบแล้วตู เออเลยเนาะก็ทำให้เหลือคนเดียวได้ ไม่ก็ สู้ไหวเนี่ยไหว อืม เฟกดูสายก็จะมา อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้ นี่เลย เอ้ยเอ้ย เอ๊ะ อ่ะ ตายจนได้ เดี๋ยวจะเพิ่งซื้อก่อน เอาละออกไปเซิร์ฟดีกว่าเว้ย เซิร์ฟที่มันอ่อนอะไรอ่ะโอเค เดี๋ยวลองหาคนเยอะๆดู คนมันต้องเยอะกว่านี้มันถึงจะชนะได้ มาลองดู ได้นี่ก่อนก็ได้ มามา มันจะมีใครที่ไหน สามคนละห้าคนหกคนเจ็ดคน เจ็ดคนแปดคนแปดคนแล้วเก้าคนมีโอกาสชนะมีสิทธิ์ชนะนะเนี่ย เก้าคนเหรอมีสิทธิ์ชนะอยู่ อย่างน้อยก็ตีก็เล่นสามคนสองคนหนึ่งคนอะ ต้องเกินห้าขึ้นไปอะถึงจะมีโอกาสชนะอีกบอส นี่ไม่คนพูดเยอะ มาแล้วมาแล้ว เอาไว้ถ่าย อี พี สองนี่กันนะขอ